สัญญาณเน็ตช้ามากอืดมากบนคอมพิวเตอร์ แก้ได้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีการเซตหรือปรับการตั้งค่าต่างๆ ภายในคอมพิวเตอร์ของเราที่ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำฝากให้ทุกท่านนะครับ จดลงสมุดเก็บไว้ก่อนนะครับ ค่าตัวเลขต่างๆ ที่เป็นค่าเดิมของคอมเราแนะนำให้จดเก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีบางกรณีสมมุติว่าบางท่านเนี่ยนำไปปรับใช้ตามค่าที่ครูหนึ่งแนะนำไปแล้ว ปรากฏว่าแย่กว่าเดิมไม่ดีขึ้นเลย เราจะได้ย้อนกลับเข้าไปแล้วเอาค่าตัวเดิมของเราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีต่างๆ เหล่านี้ครูหนึ่งเคยทดสอบมาแล้ว มันใช้งานได้ดีดังนั้นก็เลยนำมาแนะนำยังไงก็อย่าลืมจดค่าเก่าเก็บไว้ด้วยนะครับ เราจะได้แก้ค่าคืนกลับมาได้ เราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเช็คสัญญาณเน็ตที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ ว่าสัญญาณของเรานั้นมันเร็วแรงแค่ไหนนะครับ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบระหว่างที่เราเซตตั้งค่าหรือปรับตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งแนะนำไปแล้วนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าผลของมันนั้นน่ะจากการที่เราได้ปรับตั้งค่าในตัว Windows ของเราแล้วเนี่ยมันเร็วแรงมากขึ้นจริงๆเดี๋ยวเรามาเช็คกันเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมา ครับ แล้วให้พิมพ์ในช่องหาตามนี้เช็คความเร็วอินเทอร์เน็ต ก็เลือกเช็คความเร็วเน็ตนะครับ อันนี้ในที่นี้นะครับครูหนึ่งจะใช้ตัวแรกนี่เลยครับ Speed Test ใช้โปรแกรมตัวนี้ในการ test หรือทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของที่บ้านเรานะครับ ก็กดเลือกเข้าไป เปิดในหน้าเว็บของเขาขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เรามากด Start Test ตัวนี้ครับ ตัวแรกนี้จะเป็นการ test ในเรื่องของดาวน์โหลด แล้วก็จะมีในส่วนของอัปโหลดนะครับ ดาวน์โหลดก็คือเวลาเราดูข้อมูลเข้าไปดูข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อัปโหลดก็คือเราส่งข้อมูลออกนะครับ ดาวน์โหลดตอนนี้ได้มา 94.73 แล้วอัปโหลดตอนนี้ได้มา 92.98 นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเก็บภาพตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบด้านหลังนะครับ หรือท่านผู้ชมก็ช่วยกันจำไว้แล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เราวัดได้ก่อนที่เราจะไปปรับตั้งค่าใน Windows ของเรานะครับ เรากดพัก ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดเข้ามา test อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการปรับตั้งค่าตัว Windows 10 ของเราให้มันมีสัญญาณเน็ตที่เร็วขึ้นกันดีกว่ามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่ มุมซ้ายล่างครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายตัวนี้ครับ กดเข้าไปครับ แล้วพิมพ์ตามนี้ครับ gpedit.msc ตามนี้นะครับ ให้พิมพ์ไปว่า gpedit.msc ถ้าของใครนะครับ พิมพ์ไปตามนี้แล้ว ปรากฏว่ามันไม่เห็นตัวนี้ แสดงว่าเครื่องของท่านผู้ชมเป็น Windows 10 แบบ Home ดังนั้นเนี่ย Windows 10 แบบ Home เนี่ยเขาจะไม่มีคำสั่งตัวนี้ขึ้นมา ดังนั้นให้ไปดูคลิปที่ครูหนึ่งเคยทำแนะนำไว้ เป็นวิธีการเพิ่มเจ้าฟังก์ชันเมนู GPEdit ตัวนี้ขึ้นมา วิธีให้กดไปที่ตัว i ตอนนี้ได้เลยนะครับ หรือจะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูหนึ่งแนบลิงก์เอาไว้ให้นะครับ วิธีเพิ่มฟังก์ชันเมนูตัวนี้ สาเหตุที่ไม่มีก็เป็นเพราะว่าเราใช้ Windows 10 แบบ Home นั่นเอง เมื่อเจอปุ๊บนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ มันจะเข้ามาในหน้าตาแบบนี้ให้เราไปที่ Admin ตัวนี้นะครับ ถ้านับจากตัวบนมานะครับ ตัวโฟลเดอร์เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่ 3 กดดับเบิลคลิกนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เรามาเลือกที่ Network ตัวนี้ครับดับเบิลคลิกครับ แล้วให้เราเลื่อนไปหาคำว่า QoS ตัวนี้ครับ QoS Packet นะครับ ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป หลังจากนี้นะครับ ให้เราไปที่แถบด้านขวามือของเราครับ ช่องทางด้านขวาเนี่ยครับ ให้เรามาสังเกต 3 ตัวล่างเนี่ยครับ ให้เรามาที่3ตัวล่างนี้ครับ ตัวแรก limit ตัวเนี้ยครับ จะสังเกตเห็นว่ามันเขียนว่า not config ตรงนี้อยู่นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นะครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปติ๊กคำว่า enable ตรงนี้ พอติ๊กเป็น enable เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนี้แล้วตรงนี้ครับ number of packet ตัวนี้ครับ ให้เราเลือกตัวนี้เป็น 0 ไม่ว่าเครื่องของเราจะเป็นตัวเลขอะไรก็ตามนะครับ ให้เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น 0 แบบนี้ หลังจากนี้แล้วให้เรามากด apply นะครับ แล้วกดโอเคนะครับทำเหมือนกันหมดทั้ง 2 ตัวที่เหลือนี้เลยนะครับ ก็คือทั้งหมด 3 ตัวเนี่ย เราจะให้มันเป็น enable แบบนี้ ตัวต่อมาครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็มาเลือก enable นะครับ มันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรของมันก็แล้วแต่นะครับ เราจะเลือกเป็น 0 แบบนี้ แล้วกด apply กดโอเค 2 ตัวแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับ set time เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็มาเลือก enable มาเซตตัวเลขตัวนี้ให้เป็น 0 ครับ แบบนี้ แล้วกด apply กดโอเค จะสังเกตเห็นว่าเป็น enable ทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ตามนี้แล้วนะครับ ตามนี้แล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกดกากบาทปิดออกมาได้เลยนะครับ เสร็จขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนที่ 2 กันต่อนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราไปที่มุมซ้ายล่างของจอเราครับ ตรงรูปแว่นขยายนี่แหละครับทีนี้ให้พิมพ์ตามนี้ครับ R E G E D I T เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมาเลยครับ จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ ให้เราไปที่ Head Key Local Machine ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิก แล้วให้ไปที่ System ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วให้ไปที่ Control Set 001 ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิก แล้วให้เราไปที่ Control ตัวนี้ครับ พอเราคลิกคำว่า Control แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ช่องทางด้านขวามือของเรานะครับ แล้วไปตัวด้านล่างสุดเลยครับ ไปที่คำนี้เลยครับ ตัวนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ตัวเลขตัวนี้ครับของท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ แนะนำให้เปลี่ยนเป็น 1,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น 1,000 ได้เลยครับ ไอตัวเนี้ยครับครูหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวเลขอะไร แล้วมันเปลี่ยนไปเพื่ออะไร ไม่รู้เลยตรงนี้นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยที่ครูหนึ่งใช้มาจนเรียกได้ว่าใช้วิธีนี้มานานแล้วครับ จนลืมแล้ว จนมาวันหนึ่งนึกขึ้นได้ว่ามีน้องคนหนึ่งมาถามว่าครูหนึ่งอยากจะให้สอนเกี่ยวกับทำให้คอมพิวเตอร์เน็ตของเราแรงขึ้นทำยังไงครับครูหนึ่ง ครูหนึ่งก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยเอาวิธีนี้มาบอกกันนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวเลขตัวเนี้ยไอ้ value data ตัวเนี้ย ใครที่ชมคลิปของครูหนึ่งในคลิปนี้ ถ้าเกิดใครรู้ว่าตัวเลขตัวเนี้ยมันหมายความว่าอะไร และมันมีที่มาที่ไปว่ายังไง ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะครับ พอดีครูหนึ่งไม่ทราบจริงๆว่ามันหมายถึงอะไรตัวเลขตัวเนี้ยนะครับพอดีจังหวะว่าเคยใช้วิธีนี้มานานแล้วแล้วมันก็ดีแล้วก็ใช้มาตลอดเลยนะครับ จังหวะว่าครูหนึ่งซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาไหนๆก็จะเซตในคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่แล้วก็เลยทำวิธีนี้แนะนำให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆ ได้รับชมร่วมกันไปเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ กดเป็น 1,000 แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดโอเค นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จขั้นตอนทั้งหมดแล้ววิธีการเซตนะครับ กดกากบาทออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาทดสอบกันครับว่ามันเร็วแรงขึ้นจริงๆไหมนะครับ ไปเปิดที่ Google Chrome นะครับ โดยเฉพาะโปรแกรมตัวเดิมเลยครับ ที่ครูหนึ่ง ได้ทำการเช็คค้างไว้เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ค่าดาวน์โหลดของเราอยู่ที่ 94.73 นะครับ กับค่าอัปโหลดคือ 92.98 นะครับ ตามนี้ อันนี้เราจะมา test กันครับ มา test speed กัน ก็ให้ไปกดที่ Restart ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นผลของการ test หรือทดสอบแล้วนะครับ ครูหนึ่งก็ได้เปรียบเทียบให้เราเห็นแล้วนะครับ ว่าก่อนหน้านี้กับหลังจากนี้นะครับเป็นยังไงนะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้สัญญาณเน็ตของเราก็กลับมาเร็วแรงเหมือนเดิมแล้ว ส่วนใครที่ทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำแล้ว ได้ไม่ได้ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ติดตามดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนคอมได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม